เคยไหม ในบางช่วงเวลาก็รู้สึกเบื่อกรุงเทพ อยากไปไหนก็ได้ที่สงบสงบ โล่งๆโปร่งๆ อยากออกไปสูดออกซิเจนให้เต็มปอด โหยหาวิวสีเขียวของต้นไม้และทิวเขา ยิ่งถ้าอากาศเย็นสบายด้วยมันคงจะดีไม่น้อยเลย และเขาใหญ่ก็คือคำตอบนั่นเอง ทริปนี้เรามากันห้าคน รวมพี่น้ำมัน เป็นทริปสามวันสองคืนของพวกเรา ซึ่ง plan ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากมาสูดอากาศสดชื่น มองวิวทิวเขา นั่งชิลไปกับครอบครัว อ้อ ไปกินไอติมรสชาติของป่าเขาใหญ่ด้วย ด้วยความที่เป็นทริปชิล กว่าจะได้ออกจากบ้านก็สายมากแล้ว ถึงจุดหมายแรกตอนบ่ายสองที่ตาวีฟาร์ม ฟาร์มผักออร์แกนิก ให้เราได้นั่งทานข้าวกลางบรรยากาศสวนผัก พร้อมวิวภูเขาที่อยู่ไม่ไกล ช่วงนี้เรามาหน้าฝน ฟ้าก็จะเทาๆหน่อย แต่ว่าอากาศกำลังสบายเลย
โอเคมา เรามาหม่ำๆกันก่อนดีกว่าครับมาโอ้รอและรอและรู้ว่าจะได้กิน ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้จะสวบอืมจะสวบไซลิงแล้วลูก
ไหน
โอ้ย เอือกเอือกเอือกกลืนเอือกเอือกเอือกเลยลูกครับ
โอ้มันเยอะอยู่นะน่าจะโตแล้วแหละ
เออ หน้าขึ้นเออแอะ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  น้องโดนแอบถ่าย
ทานข้าวแล้วไม่ทานหวาน มันก็เหมือนสระผมแล้วไม่ใส่ครีมนวด เราเลยมาต่อกันที่ร้าน Saisook ร้านไอติมโฮมเมด รสชาติแห่งป่าเขาใหญ่ ที่พูดเนี่ยไม่เกินจริง เพราะแรงบันดาลใจของแต่ละรสชาตินั้นมาจากสัตว์ป่าแห่งเขาใหญ่นี่แหละ พวกเราสั่งรสแมวลายหินอ่อน รสนกหัวขวานสี่นิ้วหลังทอง รสนกคัดคูสีม่วง แล้วก็รส Saisook เอาจริงๆนี่อยากชิมทุกรสเลยนะ และที่นี่ก็ไม่ได้เป็นแค่ร้านไอติมเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้สัตว์ป่าเขาใหญ่อีกด้วย
สั่งได้เลยค่ะ
ภารกิจกินไอติมของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเช็คอินเข้าที่พักกัน พวกเราพักที่ Thames valley ซึ่งที่นี่สามารถพาเหล่าน้องๆมาพักได้ด้วยนะ และที่สำคัญอยู่เยื้องๆกับร้าน Saisook เลย ใครพักที่นี่ก็เดินข้ามมากินไอติมได้ง่ายๆเลย
ชึบเข้าห้องมาครับผม อุ๊ยจ๊ะเอ๋ใครเอ่ย มันมันจ๊ะเอ๋นี่มีที่นอนพี่น้ำมันด้วย ส่วนแม่แม่นอนกันตรงนี้ ห้องน้ำครับ อุ้ยลมดีมากเลย ฮึบ วิว อุ้ย ที่นอนน้องแมวเขามีอันนี้ให้น้องแมวด้วย เป็นขนมแมวเลียนะคะนี่จะเป็นทูน่าในน้ำเกรวี่นะ ซึ่งอันนี้จริงๆน้ำมันกินไม่ได้นะ เพราะว่าเขากลืนไม่ไหว แต่ว่ามีถุงเอาไว้ใส่พวก อุนจิอะไรด้วยนี่ น่ารักมากเลย เอ้ยแม่ล่วงหกก็มีอาหารเม็ดอีกถุงหนึ่ง อืม นี้ อันนี้ อันนี้ ชิงชิง มันมัน เฮ้ยจ๊ะเอ๋ สำรวจห้องไหมครับ แล้วอยู่ดีๆลูกฉันก็มานอนแปะอยู่ในห้องน้ำ หลังจากที่แอบตามแม่เข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็คงจะจมูกพังไปแล้วนะคะตอนนี้ ใช่ไหมลูก เดินต่อไม่ได้เลย ไม่น่าตามมาเลย มันนั้น <laughs> พาพี่น้ำมันมาดูวิวนะครับ <laughs> เออ น่ารัก อ้าว เอาออกมาแล้ว วิว อืม จริงๆก็ต้องให้อยู่ข้างในนะคะ แต่ตอนนี้เอามารับลมแป๊บนึง รับลมแป๊บนึง อืม วิวดีไหมพี่น้ำมัน บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็อากาศดีด้วย <laughs>
เลเวลปกติ บอกให้เดินเลเวลปกติ
สงสารพี่น้ำมัน ป่านนี้ไส้สั่นหมดแล้วเนี่ย จะอ้วกแล้ว พี่น้ำมันบอกจะอ้วกแล้ว อืม เพชรปาร์ค นี่ไงเพชรปาร์ค อืม ถ้าใครมีน้องหมามาวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้ ปลาสิครับมันดูปลาโอ้มันเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมดูปลาดิลูกดูปลาให้น้ำมันดูปลาก่อนดูปลาเยอะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือ
โอ้เต็มเลย น้ำมันกระโดดลงน้ำเลย
เช้านี้พี่น้ำมันพร้อมมากเลยครับ ดูสิ พีคเร็วๆหน่อย น้ำมันรอไม่ไหวแล้วเนี่ย น้ำมันรออยู่คนเดียวเลย มาแล้ว มีเด็กพร้อมเที่ยวมากเลยครับ มันมัน say good morning หน่อยเร็ว เย้ มีเด็กพร้อมเที่ยว ตื่นเต้น คู่นี้มากินก่อนเราแล้ว อันนี้มีคนหิว หนีมากินก่อน <laughs> เจอเด็กน้อยนอนอยู่นี่ มันมัน อันนี้คือร้าน Glass House ซึ่งเมื่อกี้สั่งเค้กมะพร้าวกับบราวนี่มาอร่อยมาก เดี๋ยวให้ดู อืม เค้กมะพร้าวและบราวนี่ ช่วย อร่อยไหมดูชีไม่เหลือเลย หายไปหมดเลย
มาต่อกันที่ Within Khao Yai เอาใจคนชอบถ่ายรูปกันบ้าง กับคาเฟ่ในบรรยากาศสวนร่มรื่น พร้อมจุดเช็คอินท่ามกลางหินเรียงแบบสโตนเฮนจ์ แต่มาที่นี่เหมือนฟ้าจะไม่ค่อยปราณีเท่าไหร่ ปล่อยฝนลงมาให้ตกตกหยุดหยุด ทำให้ต้องย้ายที่นั่งกันอยู่หลายรอบ
สุดหล่อ สุดหล่อ
สุดหล่อนั่งเลย
อ้าวสุดหล่อนั่งเลย
พาสุดหล่อมาเที่ยวอังกฤษเหรอครับ
ใช่แล้วดูรอบๆฉีก
ไม่ดูเลยดูแต่พื้น <laughs> อ้าวนั่งซะแล้ว อ้าวคุณน้ำมันเพิ่งอาบน้ำมา คุณน้ำมัน มันจะไม่ได้ถ่ายตอนมันกิน
คุณน้ำมัน โอ้ชอบใจ อยู่ในร้านหลับตลอดเลย พอจะกลับถึงตื่น มันยังไงนะ
เจอนุชบ้า ถ่ายรูปแมวอยู่ได้ แมวหล่อนะคะ แมวพี่น้ำมันหล่อๆ มันไหมครับ ตาเอ๊ะมันกล้องด้วย มองกล้องเหรอครับมองกล้อง ได้ไหม ได้ไหมเอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้น มา ต่อครับ ก่อนมันมั้งก่อนมันไหม
ก่อนมันไหมก่อนมันไหม เราบังแน่ๆ
โอ้ยเวียนหัวตบหัวอืม อืม นักน้ำมัน
พี่น้ำมันครับ
วิเพอใหญ่เลยชอบ
พี่น้ำมันครับ
ชอบโดนสบหัวลูก ชอบโดนสบหัว
โดนสูบหัวทำไมไม่บอก
อืม สบทั้งตัวเลย สบทั้งตัวเลย
อืม อืมทำไงนุช
เขาชอบนี่เขาเพอเพออยู่เนี่ย
ทำไงนุช ไม่เห็นมี
มีเขาเป็นฉันไงเขาเป็นแกเขาไม่ชอบ
เลย
มันน่ารักตรงไหนให้เอาปากกามาวง วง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  ปิ้ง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  เลิกยุ่งกับหนูได้แล้วหนูง่วงนอน น่ารักอะ มือเย็น ไปปี ปี ชอบยาที่นี่มาก พุ่งตัวไปเลยครับ เมื่อกี้พุ่งตัวออกรถเข็นเลยครับ เออเออเออเตรียมออกอีกแล้ว เตรียมออกอีกแล้ว ไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออก เดี๋ยวพาไปตรงนู้น ที่นี่จะมีโซนให้ น้องๆมาเดินเล่นได้นะคะ เมื่อกี้พี่น้ำมันไปโดด สนามหญ้ามาสองรอบแล้ว เราต้องรีบพาเขามาเดินตรงนี้ อืม ดูสดชื่นขึ้นมากเลย อืม มันมันครับ อ้าว นั่งเลย ถ้าอย่างนั้นเลย หนูนั่งเลยเหรอลูก หนูนั่งเลยเหรอครับ ไม่เดินเล่นแล้วเหรอครับ ปิ วางกล้องหน่อย บายบายให้กล้องหน่อย บายบายให้กล้องหน่อย เย้ ไร่องุ่นกานมงเต้
ก่อนกลับกรุงเทพ แวะมาที่ Pirom cafe คาเฟ่สวนเขียววิวเขากว้างๆ ล้อมรอบด้วยทะเลสาบวิวสวยทั้งปี มีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม แต่วันที่เราไปครัวปิดเลยได้แค่สั่งเครื่องดื่มเท่านั้น
เออนั่นแหละ
แต่ว่าใครที่ชอบวิวภูเขากว้างๆแบบนี้ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะ ดูอย่างพี่น้ำมันสิ ชอบมากจนหลับปุ๋ยไปเลย พี่เขาชอบจริงๆนะ
โอ้ยพี่น้ำมันชอบ ลุกขึ้นมาเลย ชอบอะไรเขียวๆแบบนี้ ชอบไหมเนี่ยน้ำมันมองอะไรเขียวๆอยู่
อ๋อ
<laughs> โหน้ำมันไม่รับมุกเลยอ่ะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด <laughs> นี่ตัวเล็กเขามองวิวด้วย
ชอบไหม
เขาชอบวิวเขียวๆ
ชอบไหม
พี่เขาชอบ
ชอบไหม
ที่ลูกสั่งให้กูกินเนี่ย มันมียาพิษปะวะ ไหนกูดูหน่อยสิ ที่สั่งให้ฉันกินเนี่ย มันแอบใส่อะไรลงมาหรือเปล่า ฉันไม่กล้ากิน พิจารณาก่อน ดูความเสี่ยง เฮ้ย ไม่ไว้ใจ เอ้ย มีเด็ก อุ๊ยอุ๊ยระวังระวัง มีเด็กอยากออก จริงๆเขาต้องให้อยู่ในตะกร้านะลูก ออกมาเองเลยเบื่อตะกร้า
นั่งชมวิวสักพักว่าจะกลับ หันมาเจอแมว โอ้ ชิลมาก หลับลึกเลย ไม่กล้าปลุกเลย เกรงใจแมว ดูสองคนนี้ <laughs> เมื่อไหร่คุณชายจะตื่น ไม่กล้าปลุกค่ะ